สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เป็นตาหักสู้ขู่สุขคนครับผมช่องต้นวิมลชัยลำเพิ่น Official ครับ มาหอดมาถึงแล้วครับพี่น้อง นี่ เล่นอยู่ ตรงนี้เลยครับพี่น้องครับ ติดถนนครับ สี่แยก ทางพาด นะครับ โอ้ว่ามันสิลงเดินยังไงเนี่ยโมเมนต์ตัวนี้
เดินตลาดนัด
เอาลงเดินตลาดนัดโมเมนต์มาลงข้างๆนี่ นี่ครับในรถสังกะสีมันจอดอยู่พุ่น โอ้ย เขามาหอดก้อนหมูแท้
อุ้ยว่าก้อนพุ่นได้ยัยไล่
โอ้ บ่เห็นรถเจไร
ไอ้นังขี่ไปหาเด้อันนี้มีแต่หลุมได้พอ ยังพามันบูไปทัวร์แล้วผุนถนนก็มีมันไปถนนมัน
เนอะ หอดก้อนหมูปะนะ ยายไรกับจันบาทหอด
อืม อืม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 
อืมบาดล้านคุณเฮงกว้างพี่น้องอยู่ข้าง
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีพี่น้องเอฟ
อือ
ซี ช่องน้องจินลำเพลิน Official ค่ะพี่น้อง
อือ
<laughs> หมดงานแล้วจ้า
อ่า
เมื่อเลี้ยงพอๆกันนะคะกับเราทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะพี่น้องคะ
อืมอืมอืม
อยู่สี่แยกบ้าน ทางผาด
อืมอืมอืม
อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะพี่น้องคะทางนี้ก็มาได้ตอนนี้
อืม
ตอนนี้เราถึงงานแล้วนะคะเอาเอารถไหลพอ มาหอดงานแล้วก็จะมีอีพอการใช้ กับอาจารย์บาสน้องเบียร์นะคะ เดี๋ยวแม่จินจะพาลงไปชมลานที่เราจะแสดงค่ะ
ถึงแล้วครับ โอ้ยอะไร เออพระเอกต้นไหม
เอาสวัสดีพ่อต้น
ยาย อยากว่าให้ฟังหมู่บ้านกับแก่เขารถ
เป็นยังไงบ้าง
กับแก่อยู่ในรถนั่น
มันห้อง
ห้องยังหมู่เว้นไหมผมจอดอยู่ในปั๊มไหม
ครับ มันบอกเลขนะ
ห้องดังบัก
ทะเบียนยัง
ดังบักแห้งหนึ่ง
ทะเบียนยัง
นี่ทะเบียนนี่ละสี่หนึ่งสี่สี่ห้านี่ละ
สี่ห้ามันคือออกไปแล้ว
ดังบักแฮงอยู่อันคนเบิดปั๊มตัวตื่นหน่อยใหญ่
หนึ่งสี่ ซื้อลอตเตอรี่ไปแหน่หนึ่งสี่กับสี่ห้าแต่ว่าเลขสิออกสี่สี่ห้า หนึ่งสี่ออกดู๋แล้ว
หนึ่งสี่สี่ใหญ่
สี่สี่หนึ่ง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 เนาะซื้อง่าย
อันน่ะ มันห้องจนว่าข่อยตื่น <laughs> มันละห้องแฮงโพดแหม
อืม
มันห้องบักย่างกล้องเลยมันอยู่ใต้อยู่ใต้กระบะนั่นล่ะกับแก่กับแก่ก็เลยแม่ยามมื้อเว้น
มันออกไปมัน
สี่โมงแหม
อย่าบอกนะมันยังอยู่ในรถอยู่
อยู่ในรถครับคิดว่าอยู่ในรถนั่นล่ะ
เป็นหยัง
คิดว่ามันบ่ออกดอก
เป็นหยังเป็นหยังจกกันแล้วโอ
โอ้้ยจกกันบ่ได้ศูนย์ละบัดนี้
ศูนย์ละอีนี่บ่แก้ส่งเด้
เออ
เขาบอกเป็นหูเป็นตาดอกโอ้
โอ้
กูบอกให้ปลดกระดุมปลดกระดุมเวลานอนน้ำผัวนั่น
เออจานบาสถึงกับโมโหหนัก
เออเนื่องจาก
เนื่องจากอะไร
เกียร์ไปแก้ส่ง
<laughs> เออนึกว่าสิเล่นเดือนนั้นไหมยาย
เมื่อนั้นเป็นตลาดแล้วกัน
เดือนบักใหญ่หนึ่ง
เนี่ยเมื่อนั้นเป็นตลาดแต่แกของเขาว่าไหน
แต่เขาบ่ได้เลย
แม่
โอ้
มาตุกพ่อเด้อบัดนี้เด้อ
จวดเด้
สู้ตายบ่ก็บ่บ่ตายดอกสู้เฮ็ดนักการบาดนี่
รถสังกะสีมารอแล้ว
ต้นนี้มันสตาร์ทรถ
เห็นเห็นไอ้ต้นจอดกินข้าวอยู่
ครับอยู่สตึก
งาน
อ้ายว่าเพิ่นสิเอาหลังเวทีหรือทางใด
หันหน้าไปถนนว่าซั่น
หันหน้าใส่ถนน
อ่า
รถเฮาก็จอดนี่ล่ะซั่นโอ้หม้องแขวนเปนอนคือหลายแท้วะ
หลาย
โอ้เขาท่าไว้เนาะยาว
ดีกว่าเมื่อวาน
นึกว่าสิบ่มีหม้องอยู่หม้องเซา
ดีกว่าเมื่อวานอยู่
ว้ายว่านย่างไกลบ่คักติ
วานปากไก่
ย่างไปวัดเนาะยายมาฮอดจักโมงครับวัน
บ่ายสามเกือบสี่โมงถ่ายได้สี่คลิปแล้วก็นอน
อืม
เมื่อยถามมาแต่บ้านมาฮอดพี้เลยเกือบสี่ร้อยโลก็เลย
อืมอืมเอา
ออกมาเที่ยง
คือแซ่บแต่ว่าหมักข่อยไหม
ๆมาหยังเกาะ
หมักข่อย
โชคนอนติ
นอนครับจานบ้านกำลังจัด
จัดยากจัดยากแต่เก่าคือเฮ็ดได้วะ
อาจารย์บ้านกำลังจัดหนัก
จัดหนักเฮ้อกำลังจัดหนักพะนะ
จัดหนักเพราะว่ากลัวแพ้ไง
บ่แม่นหนักธรรมดาได้หนักหนักความ
กำลังจัดหนักพะนะ
กลัวแพ้ไงก็เลยจัดหนัก
นะพี่
จัดหนักตัวสนจัดจุ่ม
อื ม
จุ่มตัว
รถคันน้อยๆเต็มอาญะไหม
บ่ว่าแล้ว
แต่แอร์ก็เต็มล่ะ
ที่แรกก็ว่าจะเอาเครื่องน้อยๆนึงความคิดว่าย่านมันบ่เย็น
แต่
เออ
อืม
ว่าสมมุติบ่ค่อยได้เปิดบ่มีหม้องให้เสียบไฟ
นี่ กินไหมเนาะโอ้เห็นมากกัน
จะเปิดจักเที่ยบ่นี่ช่วงนี้
เดี๋ยวเปิดดูครับทำงานมันมีไฟส่วนหลายเราก็บ่ค่อยมีดอก ปีหน้าสิเอาแบตลิเธียมแล้ว
แม่น
ไปเสียบไฟบัดนี้แบตลิเธียม
อ้าว นึกว่าสิเอารถใหม่
เอ้า แบตลิเธียมแหมสิไปเสียบไสมันก็บ่ได้เราก็ชาร์จชาร์จเอา
โอ้ยใช้ได้บ่โดนดอก
ก็ก็ยังน้อยก็
คันบ่ก้อนใหญ่อีหลีน่ะ
ก็สิเอาก้อนใหญ่พู้นตั่วมันจั่งสิมุมงานโอ้มันจั่งสิมุมคืนมุมมื้อ กะว่าให้ได้นอนมื้อละแปดชั่วโมงนี่ก็ดีใจแล้วเนาะ
ป๊าดนอนมื้อละแปดชั่วโมงเลยติ
นอนนอนหลายหลายเลยประมาณนั้นพอดีเลยหกชั่วโมง
โอ้ เดินทางนี้ไหม เดินตลาดอย่างกว้างเลยพี่น้องครับ เดินทางนี้แตะบ่ได้พะนะ เดินตลาดนัดเขาเจ้าให้มาลงฝั่งตรงข้าม นะครับแต่ก็มาง่ายดอกพี่น้องครับ สี่แยก ทางพาดนะครับ ถ้ามาแต่ทางสตึกนะครับฮอดสี่แยกก็เลี้ยวซ้ายนะครับ ก็แล่นมาร้อยเมตรก็เห็นเวทีอยู่ซ้ายมือนะครับพี่น้อง อืม แม่จินไปไสล่ะบาดคือมิดจีหลี มากับยายไลติบัดนี้
แม่นครับ มื้ออื่นขับรถไกลสระแก้ว
จักโล
โอ้ เดี๋ยวเบิ่งก่อน
จักโลมั้ง
พรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้นะ เดี๋ยว
ยาวขับซอยได้ไหม
คืออยู่
<laughs> คืออยู่คืออยู่
ต่อให้อยู่ ก็สิบอกมัน
ขับซอยได้ไหม
สิบอกมันต่อให้อยู่
เออ
ต่ออะไรไง
หนองหมากฝ้าย
วัฒนานครบ่
แม่นครับหนองหมากฝ้าย
สองร้อยห้าสิบบ่
เดี๋ยวเสิร์ชก่อน
น่าจะ
บ้านหนองหมากฝ้าย
น้ำโชคนอนมันไหว
ไปนำแม่นบ่เนี่ย มิดเทอมบ่
ปิดเทอมสองเดือนครึ่ง
สองร้อยสิบสามโล
สองร้อยสิบสามโลพี่น้องมื้ออื่นวัฒนานครสระแก้ว
ชั่วโมง
เฮ้ย สู้ไปละขับรถแต่ละมือ
แค่เห็นเส้นทางก็เฮ้ยแล้วแม่นบ่ ถึงก็ต้องถอนหายใจเลย
เส้นทาง
ก็ดีกว่ามื้ออั่นจากเมืองเลยมาอุบลอยู่
ทางบ่ดีปานใดเด้มื้ออื่น ทางสองเลนขรุขระพร้อม ขอบคุณทุกการติดตามพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจครับ พ้อกันคลิปใหม่พี่น้อง สวัสดีครับ มันก็นอนบิดขาพอดีเนาะ
ฮะ
นอนบิดขาพอดีเนาะ
พอดี นอนดีเลย
รถนอนมินิครับ
รถหน่อย
นอนมินินอนไดเดียนะประมาณนี้ล่ะ
รถนอนมินิ
พอได้นอนแล้วแต่อาบน้ำแล้วไง
บ่ต้องเช่ารีสอร์ท
อาบที่นี่นี่เลย
เออ อาบอยู่บ่หนาน่ะนั่งคดลุงงขาน่ะ
เฮ็ดเทลิตุน
เออ
ออกรถมาใส่อีครับสุดยอดเลย
รถนอนมินิ
รถหน่อย
เอ๊ะบางคนแตกอาญาวะ
เต้นเจ้ากับเต้
อันทุ่งนาทุ่งนา
รถเบ้าเอกไปถึงยังไง
อ่ะ
ทุ่งนา
เขาจะหู้เด้อ
บอก
เป็นหยัง
เขียนสีซอเมจิกเขียนอ้อมรถเลย
บ่แม่มนี่
อ่า
แล้วก็บุ่มข้างหนึ่งพอ
แม่มนี่เขามันใส่หยังเนาะบาดนี่
ที่เป็นไฟละ
แต่ที่มึนโพด
ซอเมจิกดีด้วยบ่เป็นฝาเบียร์ไหม
เออ อ่ะพอคลิปไปน้องสวัสดีครับ